หนึ่งร้อยหกสิบสอง
ร้อยหกสิบสองเหรอ
ก็หนึ่งร้อยเองก็ห้าสิบห้าสิบบวกกันเท่าไหร่ หนึ่ง
อ่าถ้าถ้าจะตัดตัดข้อไหนออก
สี่หนึ่งกับสี่
อ่าหนึ่งกับสี่ดูนะมันถูกไหมนะตัดหนึ่งสี่บอกเหตุผลเพราะ
เพราะตัวเลข
ตัวเลขเป็นไงครับ
ตัวเลขมันเยอะเกินไปครับ
อ่าเยอะไง
เยอะเกิน
บอกแค่นี้เยอะไง
อันนี้น้อยเกิน
ทำไมดูถึงถึงบอกว่าเยอะกับน้อย
หนูหนูนับแล้วมันขาดประมาณแปดสิบแต่ตัวหน้าต้องเป็นแปดสิบสองอันแปดสิบ
อ่าคุณถามก่อนว่าเขามีเงินเท่านี้มีเงินเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งร้อยหกสิบสองบาท ไม่ถึงหนึ่งร้อย
ร้อยหกสิบสองเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แปดสิบสอง
ฮะ
เอาเอาแค่เหรียญเหรอ แปดสิบสองห้าสิบสตางค์
เออแปดสิบสองบาทห้าสิบสตางค์คือแปดสิบสองบาทถ้าห้าสิบครูบอกแล้วว่าให้ให้ใส่จุดนะเขียนแบบนี้นะครับบาทนะ ห้าสิบสองเหรียญสตางค์เนี่ยบวกกันเป็นเท่าไหร่
ร้อย
เป็นร้อยสตางค์ร้อยสตางค์คือกี่บาท
หนึ่งบาท
หนึ่งบาทเพราะนั้นถ้าเหรียญเหรียญห้าสิบสตางค์บวกกันสองเหรียญจะได้หนึ่งบาทตอนนี้มันเรามีแปดสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ เราจะต้องบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่ถึงจะพอดีซื้อกระเป๋าเพราะกระเป๋าราคาร้อยห้าสิบ
พอค่ะ
บวกอีกห้าสิบบาท
อ้าวเหลือครึ่งเหรียญ
บวกเท่าไหร่
ครึ่งเหรียญ
ยี่สิบห้าสตางค์
บวกเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าสตางค์
ไม่ถูกเอาไปก่อนเอาไปก่อนยี่ห้าตังค์ได้ไง
ห้าสิบสตางค์
ฮะ
ห้าสิบสตางค์
ห้าสิบสตางค์
ก็ต้องบวกเศษอีกห้าสิบตังค์ให้ครบบาท นะครับหนึ่งบาท
ถ้าห้าสิบสตางค์นะคุณ
แล้วเธอจะตอบข้อไหนเอ้า
ข้อสามข้อสาม
มันต้องมีเศษห้าสิบตังค์แน่ๆมันก็ต้องมีข้อนี้กับข้อนี้
ว่าข้อสาม
ข้อนี้ตัดข้อนี้ที่ควรตัดออกทิ้งไปเลย
หนูตอบ หนูตอบข้อสาม
ข้อนี้ที่ควรตัดนะ เพราะว่ามันต้องเราเราต้องหาเหรียญห้าสิบตังค์บวกกับอีกหนึ่งเหรียญเพื่อให้มันครบเพราะตรงนี้มันเป็นร้อยห้าสิบบาทถ้วน กระเป๋าเนี่ย แล้วมันต้องบวกกับห้าสิบตังค์อีกหนึ่งเหรียญ นะครับเธอจะบวกกับอะไร แล้วเท่ากับร้อยห้าสิบบวกอะไรครับ บวกกับจุดห้าศูนย์แน่ๆตรงนี้ต้องบวกกับอะไรดี
หนูตอบเลยได้ไหม
บวกอะไรนะ
ตอบได้ไหมตอบสาม
ถ้าเป็นหกสิบแปดได้ไหม แปดสิบสองบวกหกสิบแปดเกินไหม
ไม่ เกิน
มันเป็นศูนย์เป็นหนึ่งเป็นเก้าเก้าบวกหกเป็นสิบห้าเป็นร้อยห้าสิบมันจะเกินมาหนึ่งบาทเพราะห้าสิบตังค์บวกห้าสิบเกินหนึ่งบาท
ใช่
มันต้องเป็นหกสิบแปดไม่ได้ต้องเป็นหกสิบเท่าไหร่
เจ็ด
หกสิบเจ็ด
ตอบ
จุดห้าศูนย์บาท
ตอบข้อหนึ่ง
นะต้องเป็นหกสิบเจ็ดบาทตอบข้อหนึ่ง
เย้
นี่คิดแบบไม่ได้คิดแบบเอามาตั้งลบนะคิดแบบคิดแบบใช้ความเข้าใจ แล้วพิจารณาข้อที่ตัดออกทิ้ง แต่ถ้าคิดจริงๆเอาร้อยห้าสิบตั้งลบด้วยไป สองจุดห้าศูนย์ ก็ได้ โอ้ย
หนึ่งปีก็จะ เก็บของเก็บ
เอาฝึกกันต่อไปนะครับเก็บของไปพักกินข้าวกลางวัน
หัวหน้า